จะบ้าไงใครจะมากลัวแกละพ่อ
ทำไมแล้ว
ป๋าขามันไม่ได้
เอากลัวต้องไปปล้นเจ้าทรัพย์ที่เขาเป็นระดับศักดิ์ระดับป๋าระดับเสียแล้วมันผิดตรงไหน
อ๋อจะไปปล้นคนรวยระดับป๋า
อ่ะ
ร้องป๋าขา
อ่ะ
อ่ะแกร้องไปเดี๋ยวข้าเป็นแดนเซอร์
ป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามากี่คน ป๋าป๋าขา ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
สุดยอด
ป๋าใจดีมาที่ของมาไร ถามหน่อยได้ไหมวันนี้จะให้กี่พวง แต่แต่ว่าแต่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  ป๋าสั่งอะไรหรือยังเราไม่รู้ใจจังละสั่งที่หนูชอบ
ชอบชอบ
แปะตาปลาช่อนตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสแล้วหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบก็ดินละอยากกินอยากกินละหนูชอบชอบ
ชอบชอบ ชอบชอบ
ป๋าขาไปเที่ยวกันนะแล้วภูเก็ตเชียงใหม่ละหนูชอบชอบไต้แหวนนาฬิกาข้อมือและโทรศัพท์มือถือละหนูก็ชอบชอบรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับโชว์พี่ชิวละหนูชอบชอบ
ชอบชอบ
ป๋าขาอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบไปค่ะ
และและขุนโจรหน้าสิงพร้อมด้วยลูกน้อง
รำคาญ